พอยัง
พอคนมั้ง
ไม่พอก็เอาใหม่
จริงๆก็น้ำตาลกับไอ้นี่มันก็เกือบจะเท่ากันอยู่แล้วนะเนาะแต่เป็นน้ำตาลปี๊บมันไม่ค่อยหวานเหมือนน้ำตาลทราย
ใส่น้ำมากก็จะเหลวเกินนะดูน้ำตาลไปท่ออะ
อืม มาเทหน่อยเดียวนะ
ค่อยๆนวดไปก่อน นวดให้มันนั่นก่อนค่อยๆกลึงไปอะไรไป แล้วก็เหยาะไป
ลงไปกิโลแล้วเหรอ
อืมลงไปกิโลละลงไปกิโลละเนี่ยตะเบียงของพวกไอ้หนูเนี่ย
ใส่หมดเลยไง
เนี่ยต้องค่อยๆไล่ไป
มันไม่ได้เก็บ มีแต่เรื่องกิน
อืมโหเย็นนี้ทั้งเย็นนะนู่นนะเต็ดสามทุ่ม
มีแต่เรื่องกิน
อืม
ใส่กระเทียมไม่มากอะเอ้ยใส่นี่ไม่มาก หนูใส่หอมกระเทียมแล้ว ต้มมึงอะ
ใส่ไปค้อนไปเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย
อืม
จนกว่าจะให้มันเหนียวใช่ไหมฮะ
ไปใส่มันมากก็ไม่ได้เลยนะ
ทำแบบหนมต้มมาหนมบกอะทางโน้นเขาเรียกหนมอะไรนะ
ไม่รู้สิ
ที่เขาทำหนมต้มอะที่ต้มโยนใส่น้ำอะเรียกหนมต้มทำอย่างเดียวก็นี่แหละช้อนอยู่นี่
ก็ต้องเติมน้ำอีกทีนี้ยังไม่เหนียวเลย
ไม่ได้ไม่ลองก่อนนะค่อยๆนวดไปก่อนนะ
แต่ต้องค่อยๆใส่ไป เดี๋ยว เดี๋ยวไปป๊บเอาแป้งใส่อย่างเดียวเพิ่มใหญ่
แก้ไม่ได้
เต็มหม้อเลยทีนี้
ค่อยๆนวดไป
เดี๋ยวเพิ่มใหญ่ นึกอยากอ่อนตัวมันอ่อนเลยนะถ้ามันอ่อนมันได้แล้ว
นี่น้ำดีเนี่ย
แล้วใส่น้ำตาลอีกไหมเนี่ยหรือไม่ต้องหรือ
โลกว่าแล้วอะ
เกือบโลครึ่งแล้วอะอย่างที่แป้งไปกิโลแล้วอะ
นะมันจะเห็นไหมมันค่อยๆนึนไปเรื่อยๆ กดกดไปกดไป
คนก่อนได้ใส่น้ำเยอะเกินไอ้แรก
ยี่เหมือนยี่ไปเรื่อยๆ
ๆ มันก็ไม่ค่อยเป็นนะเรา
เดี๋ยวฉันเก็บความสะอาดตรงนี้ก่อน
พอยำแล้วเขาก็เอาเละแป้งมาใส่ใหม่อีกอะมันเยอะด้วยอะมันจะไม่ครึ่งหมอมนจะค่อนหม้อแล้วอะ
ไอ้ ทางเหนือเขาเรียกหนมอะไรวะที่มันหวานหนมกีบ
เอาได้แล้วหนึ่งชุด
แจ้กลับไปแล้วทำไม
จะอดเกินซ้ำนี่อดเกินจะมั้ง
เละผมไว้เติมแป้งอะ
ไม่เมาไม่เท่าไหร่ใช่ไหมตบเป็นลูกเลยอะ
<laughs>
มันหลุดไปแล้วไง ตบมึงคนเดียวอะ
เออ มันหลุดแล้วเมื่อคืนนะ
มีมึงคนเดียวด้วยในนั้นอะ
เออ มันไปนั่งใกล้กันนะ
มึงนั่งใกล้มันอะแต่กูมันก็ไม่เอาอะ
แนะ
ไปกินข้าวกันที่ลูก กินข้าวกันปูก็ไอ้
เอาไปนะแม่ เอาไปกูไม่เห็นขี้ไง
ไอ้ไรวะเรียกคือ
ไส้เค็มอันนี้ครับ
ใช่ครับ
นี่ไส้ครับ ไส้มาแล้ว
ใส่มะพร้าวก็ได้เคี่ยวเอา
อืมแต่เห็นหน้าเยอะ
จ้านี่เขาเรียกไส้เค็มอ่ะ
อืม เห็นเห็นหน้าด้วย
อืม ลองสิ
ไม่ครับ
ลองจกกินดูสิ
เดี๋ยวไปนู่นแล้วไม่ใช่ไง
อืม
โอ้ใส่ขนาดนั้นนะแม่มึง
ก็ลองกินไง ใหญ่เกินไง
โอ้โหก่อนเบลเลย
ลูกกินไม่ได้แล้วมั้ง
เอ๊ะกระแป้งนิดน้อยสิใหญ่เกินไงอ๋อออกได้อะไม่เดือดร้อนเลยหรอกอืม
ทำอะไรขึ้นมา เดี๋ยวก็ใบตองไม่พออะ
ตัดแล้วนะสามสี่ก้านนะว่าจะทำหน่อยเดียวนะเนี่ย
หน่อยเดียว
เต็มกำมังเลยอะ
ก็มาไม่น่าหน่อยน่าจะเยอะอยู่
อืมว่าจะทำหน่อยเดียวนะเนี่ยว่า
วิ่งออกหน้าตลาดขายได้เลย
นะ
นักท่องเที่ยวเยอะด้วย
เที่ยวแรกไปก็เห็นคุย เที่ยวแรกไปก็เห็นคุยอยู่
เขาบอกมันคุยเจ๊งเข้าคนได้ทุกคน
แต่พอกลางคืนปุ๊บไม่ได้คุยเลยพอไอ้เจ้า
อืมเดินคุมใหญ่เลยอะต้องคุมต้องคุม
ไอ้น้ำเอาน้ำตั้งเตาแก๊สเนี่ย
แล้วก็ได้นะโอ้
ใหญ่เกินป่ะ
ปาดแล้วโหน
ไส้เค็มครับ ไส้เค็ม
ใหญ่ก็ใหญ่แล้วก็ปาดก็ไม่แหลม
ใหญ่เกินป่ะ ใหญ่ได้ฉีก
ใหญ่ไปใหญ่แล้วนะเท่าข้าวต้มแล้วอ่ะ
อืม
นี่ ว่าลูกมันนี่
โอ้โห
ใหญ่เกินป่ะ
โอ้โหลูกเบอร์เอฟเลย นี่แหละ
ลูกมันนี่
อ้าวทำไม ไม่เอาถาดใหญ่ๆอ่ะ
มันไม่มีถาด
ถาด มันจะได้มีน้ำมัน
ก็เนี่ยน้ำมันเนี่ย
กว้างๆไง ปามนจะได้กว้างๆตูดมันนะ
มันหาไม่ได้ยังมองไม่เจออะไรเลยเนี่ย เอาว่าจะไปตัดใบตองไม่ได้ตัดตัดนู่นแห้งแล้วพ่อมึงลืมแล้ว
นู่นไง
ให้แห้งเยอะ
ตากไว้นู่น พอแล้วมั้ง
ๆแตก
นี่ก็ใส่ใบเดียวว่ามันอ่ะก็ยุ่มได้อะไม่ปั้นก็ได้ยุ่มก็ได้อะฉลาดก่อนก็ยุ่มเอา
เออนะ หลาด
อ่าทีนี้ห่อกลายเป็นคนห่อคนเดียวคนปั้นสองนะทีเนี้ย
แต่ปั้นมันก็เย็บไปง่ายดี เอานี่บอกสิ
จะเอาลูกตูนี้ป่ะเนาะเล็กไปเนาะมันนานเสร็จแล้วแล้วกินก็เขาก็ว่าด้วย กินไรห่อ
อืมคำเดียวอิ่มเลยอะ
เอาชนิดแบบห่อเดียวอะ
ต้องแบ่งครึ่งกิน
เอาให้ทันเนอะสองคนเนอะอืมไฟเต้ย ดับไปแล้ว เอาปืนใส่ไหมเคี่ยวให้มันยุ่ยยุ่ยๆมือยังไม่ว่างอันนั้นเอาดุนโตๆค่อยๆแย่เข้าไป มันจะได้ทน
มีเครื่องมาหน่อยนะนะ ที่นี่เล็กไป
ไวๆนะหนูไม่ทันนะ
ไม่ไหวเดี๋ยวหย่อนลง เดี๋ยวไม่ทันเขาไง
รีบใหญ่เลย
อย่างเงี้ยวะ
เออ
เอียงก็ได้ไปเถอะ
คนสมัยก่อนอ่ะ ถ้าเราถ้าเราไม่จีบพนันมากอ่ะ มันก็ไม่แหลมกลางอ่ะที่จริงเมื่อคนก่อนมันทำไม่อย่างนั้นม้วนน้ำมันไปไหนเนอะทำไมม้วนได้ติดใบตอง
ไม่กลัวแกะไม่ออกไง
ติดใบตองมาสิ
รีบจนสั้นละ
แม่ก็รีบจนเนี่ยกลัวไม่ทันก็
ไอ้คนทำก็รีบจันเลย
ถึงขึ้นใส่เลยไหม
ใส่นึ่งเดี๋ยวนึ่งได้แล้วใส่ได้เลย
ใส่เลยอืมใส่ต่อ
ตั้งไว้ได้แล้ว ไหนมากไหนน้อย
ไม่รู้ดิอันเนี้ย
ไอ้หนึ่งซึ่งนั่นสูงซึ่งนี่ไม่ยอมใส่สักทีนะเอามันแตกเนี่ยเหลือไม่ได้ไปตองอะ
ของผมเอง ของผมเอง
เขาตีดให้มันลึกๆ
อ๋อเห็นไหมเอาทำมาให้แม่ห่อบ้างเดี๋ยวบอกแม่บอกไม่ได้ห่อเขา.